สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปนี้เรามาอยู่กันในเกม Dragon Adventure กันบ้างนะครับจากในคลิปก่อนเนี่ยนะครับมีบางคอมเมนต์นะครับสอบถามกันเข้ามาว่าผมเนี่ยนะครับไม่ได้ทำคลิปหรือว่าไม่ได้เล่นเกม Dragon Adventure แล้วหรอนะครับก็นะครับมาตอบในคลิปนี้เลยนะว่าในเกม Dragon Adventure เนี่ยนะครับผมยังลงคลิปปกตินะแล้วก็ยังเล่นอยู่ทุกวันเลยนั่นเองนะครับโดยในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมก็มีข่าวสารนะครับเพื่อนๆที่เรียกได้ว่าเป็นข่าวสารสำคัญเกี่ยวกับกิจกรรม Halloween Event นะครับที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในเกม Dragon Adventure เร็วๆนี้เนี่ยนะครับมาแจ้งให้เพื่อนๆน่ะได้รับทราบกันก่อนนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยต้องบอกเลยนะว่าในการอัปเดตกิจกรรม Halloween Event ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เนี่ยนะครับจะมีมังกรนะครับที่จะทำการอัปเดตเข้ามาในกิจกรรม Halloween Event ในปีนี้เนี่ยนะครับถึง สอง สายพันธุ์ด้วยกันนั่นเองนะครับทั้ง สอง สายพันธุ์นี้เนี่ยเป็นมังกรที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนั่นเองเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยนะครับเรามาดูนะครับรายละเอียดของกิจกรรม Halloween Event ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้กันนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนด้วยนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆโอเคแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดของกิจกรรม Halloween Event นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ในเกม Dragon Adventure กันเลยดีกว่าครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆผมก็มีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดในกิจกรรม Halloween Event นะครับที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในเกม Dragon Adventure เร็วๆนี้เนี่ยนะครับมาแจ้งให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับทราบกันล่วงหน้าก่อนนั่นเองนะครับจากในคลิปก่อนเนี่ยนะครับก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยนะครับคอมเมนต์มาสอบถามว่าทำไมไม่ลงคลิปเกี่ยวกับ Dragon Adventure หรือว่าไม่ได้เล่น Dragon Adventure แล้วหรอนะครับเพื่อนๆก็ตอบตรงนี้เลยนะผมเนี่ยนะครับยังเล่นเกม Dragon Adventure อยู่ทุกวันนะครับเพื่อนๆแล้วก็ยังลงคลิปนะครับเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเกม Dragon Adventure เนี่ยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆเลยเพียงแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางเกม Dragon Adventure เนี่ยอาจจะไม่ได้มีนะครับการอัปเดตที่เอ่อน่าตื่นเต้นอะไรนะครับเพื่อนๆก็เลยไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรดีนะครับเพื่อนๆก็เลยเอ่อแวะไปทำเกม Creature of Sonaria สักช่วงหนึ่งก่อนและในคลิปนี้เนี่ยนะครับเห็นว่า Dragon Adventure เนี่ยนะครับมีข่าวสารว่ากำลังจะอัปเดตกิจกรรม Halloween Event นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่ามีมังกรนะครับที่เป็นสายพันธุ์ใหม่เนี่ยที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในกิจกรรม Halloween Event ในปีนี้เนี่ยนะครับถึง สอง สายพันธุ์ด้วยกัน ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดทีละส่วนเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆไม่แม้แต่มีมังกรใหม่สองสายพันธุ์นะครับเพื่อนๆมังกรเก่าๆเนี่ยนะครับก็จะมีการรีเมครีแอนิเมชันนะครับต่างๆมากมายเลยนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรานะครับไปดูกันทีละส่วนเลยนะครับเพื่อนๆว่าในอนาคตเนี่ยนะครับจะมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเข้ามาในเกม Dragon Adventure กันบ้างนั่นเองนะครับในส่วนแรกนะครับในส่วนนี้ที่จะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าในวันนี้เนี่ยทางเกม Dragon Adventure ก็ได้มีการอัปเดตนะครับมังกรสายพันธุ์ใหม่เข้ามาหนึ่งสายพันธุ์นะครับเป็นมังกรประจำ Dragon Season Pass นะครับซีซั่นที่ สามสิบเจ็ด แล้วนั่นเองนะครับโดยเจ้ามังกรตัวนี้ก็ได้อัปเดตเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยชื่อของมันก็คือเจ้า Templitas นั่นเองนะครับ Templitas เนี่ยนะครับเป็นมังกรประจำ Dragon Season Pass ซีซั่นที่ สามสิบเจ็ด นั่นเองนะครับซึ่ง Dragon Season Pass ซีซั่นที่ สามสิบเจ็ด นี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเอ่อ Dragon Season Pass นะครับที่มีธีมเนี่ยนะครับเป็นธีมแห่งสายฟ้านั่นเองก็จะมีมังกรประจำซีซั่นเนี่ยนะครับเป็นเจ้าเทมเปริทัสนะครับแล้วก็มังกรนะครับในซีซั่นก่อนหน้าที่ได้กลับมาเนี่ยนะครับก็คือเจ้าทอร์เนดัสหรือว่าเจ้าเมฆสายฟ้านั่นเองนะครับซึ่งในซีซั่นนี้เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าเป็นซีซั่นที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนั่นเองนะเพราะว่ามังกรทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมเนี่ยนะครับเป็นมังกรที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยที่ค่อนข้างเท่แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบเป็นที่นิยมของผู้เล่นในเกม Dragon Adventure เลยทีเดียวนั่นเองนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนะสำหรับเจ้า Temperitas เนี่ยนะครับใครที่อยากได้เนี่ยนะครับก็สามารถไปทำภารกิจใน Dragon Season Pass ซีซั่นที่ สามสิบเจ็ด นี้ได้นะครับเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยทำภารกิจเนี่ยในทุกๆวันนะให้ครบเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับเจ้า Temperitas เนี่ยนะครับแบบฟรีๆแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆส่วนใครที่อยากได้เจ้า Tornadus เนี่ยนะครับก็สามารถไปปลด Dragon Season Pass ซีซั่นที่ สามสิบเจ็ด นี้นะครับแบบพรีเมียมเพื่อรับทั้งเจ้า Temperitas แล้วก็เจ้า Tornadus ได้เลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนแรกนะครับที่เราจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะเพราะว่าเป็นอัปเดตที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเมื่อเช้านี้เลยนะครับก็มีเจ้ามังกรตัวใหม่ที่รูปร่างหน้าตาค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆค่อนข้างแปลกตาเลยนะครับใครที่อยากเก็บสะสมเอาไว้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะไปทำภารกิจกันด้วยนั่นเองนะครับในส่วนที่สองที่เราจะมาพูดถึงนะครับก็จะเป็นในการ remodel นะครับมังกรตัวเก่านะครับใน World Ocean หรือว่าโลกใต้น้ำนั่นเองนะครับโดยเจ้ามังกรที่จะได้รับการรีเมคหรือว่า remodel นะครับก็คือเจ้าเคิร์คิสหรือว่าเจ้า Shark Dragon นั่นเองนะครับเคิร์คิสเนี่ยนะครับได้รับฉายานะว่าเป็น Shark Dragon นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเคิร์คิสนะครับเอ่อผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามีการรีเมคแล้วครั้งหนึ่งหรือเปล่าแต่ว่าด้วยความที่มันเนี่ยนะครับมีฉายาว่าเป็น Shark Dragon เนี่ยนะครับแต่ว่ารูปร่างหน้าตามันก็ยังดูไม่เหมือนฉลามสักเท่าไหร่นะทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาก็เลยนะครับได้ประกาศออกมาอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการ remodel นะครับเจ้าเคิร์คิสเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในครั้งนี้เนี่ยนะครับได้ทำโมเดลของเจ้าเคิร์คิสเนี่ยนะครับออกมาเป็นต้นแบบเรียบร้อยแล้วนะครับสังเกตได้ว่าเจ้าเคิร์คิสเนี่ยนะครับมีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับที่เป็นฉลามนะครับเพื่อนๆแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะแต่ว่าจะอยู่ในธีมของมังกรอยู่นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นมังกรนะครับที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับเป็นฉลามนั่นเองนะครับรูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยนะครับก็ดูโหดเหี้ยมนะครับเพื่อนๆดูแบบดุร้ายมากยิ่งขึ้นเลยนั่นเองนะครับซึ่งกลายพันธุ์หน้าของเจ้าเคิร์คิสเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นจมูกฉลามนะครับแล้วก็ครีบฉลามรวมไปถึงหางเนี่ยนะครับก็จะดูเหมือนกับฉลามแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับซึ่งเกม Dragon Adventure เนี่ยนะครับในการ remodel เนี่ยมันจะไม่เหมือนนะครับกับเกม Creature of Sonaria นะตรงที่เกม Dragon Adventure เนี่ยนะครับเขาจะยังคงเดิมนะครับโมเดลเดิมของเจ้าเคิร์คิสเอาไว้อยู่หมายความว่าถ้าหากว่าใครที่มีเจ้าเคิร์คิสเอาไว้อยู่แล้วเนี่ยนะครับเคิร์คิสของเพื่อนๆเนี่ยนะครับจะยังคงเป็นโมเดลเก่าอยู่ถึงแม้ว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาจะได้อัปเดตโมเดลใหม่ของเจ้าเคิร์คิสเข้ามาในเกมแล้วนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าว่าเราเนี่ยนะครับอยากได้โมเดลใหม่ของเจ้าเคิร์คิสเนี่ยเพื่อนๆต้องใช้ Advanced Potion หรือว่านะครับจะต้องฟักเจ้าเคิร์คิสเนี่ยนะครับจากไข่ Ocean Egg นะครับใหม่เท่านั้นนั่นเองนะครับจะไม่ได้เป็นการอัปเดตโมเดลใหม่ของเจ้าเคิร์คิสเนี่ยนะครับมาแทนโมเดลเดิมนะครับเพื่อนๆอ่ะก็หวังว่าจะเข้าใจกันนั่นเองนะครับก็อันนี้เป็นในส่วนที่สองสำหรับเจ้า คือคริสโมเดลใหม่ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับแต่ว่าวันและเวลานะครับในการอัปเดตเจ้าเคอร์คิสเนี่ยตอนนี้ทางผู้พัฒนาเขายังไม่ได้ประกาศออกมานะครับเพื่อนๆว่าจะมีการอัปเดตในวันที่เท่าไหร่หรือว่าวันไหนนั่นเองนะครับอ่ะในส่วนที่สามนะครับเราไปดูในส่วนที่สามกันบ้างในส่วนที่สามนี้เนี่ยนะครับน่าจะเป็นที่ชื่นชอบหรือว่าถูกใจของเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะครับจะมีการรีแอนิเมชันนะครับหรือว่าปรับปรุงท่าทางของเจ้า Fulong นะครับหรือว่าเจ้ามังกรจีนใหม่นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาได้ spoil ภาพนะครับหนึ่งภาพออกมาแล้วนั่นเองนะครับเป็นภาพของเจ้า Fulong นะครับที่กำลังยืนขดตัวอยู่นั่นเองซึ่งผมเดานะว่าน่าจะเป็นแอนิเมชันในการ idle หรือว่าการนอนของเจ้า Fulong นั่นเองนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับที่เรายืนเฉยๆแล้วแบบไม่ได้ขี่มังกรของเราไว้เนี่ยนะครับเพื่อนๆมังกรของเรามันจะมีแอนิเมชันในการนอนอยู่ใช่ไหมซึ่งผมคิดว่านะครับภาพที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้เปิดเผยออกมาเนี่ยนะครับน่าจะเป็นภาพ idle ของเจ้า Fulong นั่นเองนะครับและแน่นอนว่าในแอนิเมชันการบินการยืนหรือว่าแอนิเมชันในการกัดต่างๆเนี่ยของเจ้า Fulong จะถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมดอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าทางผู้พัฒนาเขายังไม่ได้เปิดเผยออกมานะว่าจะมีการอัปเดตในวันไหนนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับหากว่ามีข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับแอนิเมชันหรือว่ารูปภาพเพิ่มเติมนะครับของทางผู้พัฒนาที่ได้เปิดเผยออกมาเกี่ยวกับแอนิเมชันของเจ้า Fulong เข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้เราจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่สามนะครับเกี่ยวกับการรีเมคแอนิเมชันนะครับของเจ้า Fulong นั่นเองนะครับและในส่วนสุดท้ายส่วนที่สี่นะครับจะเป็นในส่วนของกิจกรรม Halloween นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นั่นเองนะครับโดยในกิจกรรม Halloween ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เนี่ยนะครับจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับในวันที่ สิบสองนะครับประจำเดือนตุลาคมหรือว่าเดือนนี้นั่นเองนะครับหรือว่าพูดง่ายๆก็คือในวันเสาร์หน้านะครับไม่ใช่เสาร์นี้นะอีกเสาร์หนึ่งเนี่ยนะครับจะมีการอัปเดตกิจกรรม Halloween นะครับประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ในเกม Dragon Adventure นั่นเองนะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยนะครับจะมีการอัปเดตนะครับ map ใหม่นะครับแต่ว่าคอนเซปต์ของกิจกรรม Halloween เนี่ยนะครับยังคงเดิมอยู่นะโดยทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้เปิดเผย map นะครับ Halloween ของกิจกรรม Halloween ในเกม Dragon Adventure เนี่ยนะครับออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นภาพคร่าวๆประมาณนี้นะครับจะเป็นเหมือนกับปราสาทอะไรสักอย่างนั่นเองนะครับดูค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับ map ในปีนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าคอนเซปต์นะครับในกิจกรรม Halloween เนี่ยนะครับยังคงเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นการต่อสู้กับเจ้าบอส Paradox นั่นเองนะครับซึ่งเเราก็สามารถหาไข่ได้จากการนำแต้มนะครับในกิจกรรม Halloween เนี่ยไปแลกซื้อไข่นะครับรวมไปถึงได้รับไข่เนี่ยนะครับจากการสู้กับบอสเจ้า Paradox ก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับโดยในปีนี้เนี่ยนะครับจะมีการอัปเดตมังกรตัวใหม่เนี่ยนะครับเข้ามาถึงสองสายพันธุ์ด้วยกันนั่นเองนะครับโดยตัวแรกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นมังกรแบบว่าเอ่อออเดิร์ฟนะครับหรือว่าจะเป็นการอัปเดตประจำกิจกรรม Halloween ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นั่นเองนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัว rare ตัวใหม่ในกิจกรรม Halloween อีเวนต์นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเราต้องมารอติดตามชมกันอีกทีหนึ่งนะว่านะครับมังกรตัวไหนเนี่ยนะครับที่จะเป็นตัว rare นะครับในกิจกรรม Halloween ในปีนี้นั่นเองนะครับซึ่งที่เขาประกาศออกมาเนี่ยนะครับสองตัวเนี่ยนะครับจะมีลักษณะที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกันเลยนั่นเองนะครับอ่ะเรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยแล้วกันโดยตัวแรกนะครับที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยได้ประกาศออกมานะครับจะมีชื่อว่า DRATHEROS นั่นเองนะครับ DRATHEROS เนี่ยนะครับจะเป็นมังกรนะครับประจำกิจกรรม Halloween Event นะครับในปี สอง องพันยี่สิบสี่ นี้ที่ผมคิดว่าน่าจะอัปเดตเข้ามานะครับตั้งแต่สัปดาห์แรกเลยนะครับ DRATHEROS เนี่ยนะครับเป็นมังกรที่เอ่อมีรูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับเหมือนกับโครงกระดูกนั่นเองนะแล้วก็จะมีเหมือนกับไฟนรกเนี่ยนะครับล้อมรอบตัวเอาไว้ด้วยนั่นเองนะโดยหากว่าดูจากในรูปแล้วเนี่ยนะครับจะสังเกตได้ว่าเอ่อลักษณะตัวละครของมันเนี่ยนะครับน่าจะเป็นมังกรที่อยู่ในระดับกลางไปจนถึงขนาดใหญ่เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆดูรูปร่างแล้วเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะและถึงแม้ว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาอาจจะปล่อยให้เจ้า DRATHEROS เนี่ยครับอัปเดตมาเป็นมังกรเหมือนกับน้ำจิ้มของกิจกรรม Halloween อีเวนต์ในปีนี้เนี่ยแต่ผมมองว่าเจ้า DRATHEROS เนี่ยนะครับก็เป็นมังกรที่ค่อนข้างน่าสะสมเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าด้วยรูปร่างหน้าตาที่ค่อนข้างเท่แล้วก็ดูดุดันของมันเนี่ยนะครับทำให้มันเนี่ยนะครับเป็นมังกรที่ค่อนข้างน่าเก็บสะสมเลยทีเดียวนั่นเองนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่ได้มีการประกาศออกมาต่อจากเจ้า DRATHEROS เลยนะครับเจ้ามังกรตัวนี้เนี่ยนะครับบอกตามตรงว่าชื่อออกเสียงค่อนข้างยากเลยทีเดียวผมอ่านได้ประมาณว่า Djaevelhest นะครับอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับขอเรียกเจ้ามังกรตัวนี้ว่าเจ้าดาเจแล้วกันนะครับดาเจเนี่ยนะครับเพื่อนๆเป็นมังกรนะครับในกิจกรรม Halloween Event นะครับที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยได้ประกาศต่อออกมาจากเจ้า DRATHEROS นั่นเองนะครับซึ่งผมขอเดาว่าเจ้าดาเจเนี่ยนะครับน่าจะเป็นมังกรนะที่เป็นตัว rare ตัวใหม่ในกิจกรรม Halloween Event ในปีนี้นั่นเองนะครับโดยรูปร่างหน้าตาของเจ้าดาเจเนี่ยนะครับดูเผินๆแล้วเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างจากเจ้า DRATHEROS เลยนะครับเพื่อนๆก็เป็นมังกรที่มีเหมือนกับร่างกายเนี่ยนะครับเป็นโครงกระดูกเหมือนกันนะครับเพียงแต่ขนาดปีกของเจ้าดาเจเนี่ยนะครับน่าจะเป็นมังกรที่มีขนาดปีกที่ใหญ่โตกว่าเจ้า DRATHEROS นั่นเองนะครับส่วนรูปร่างหน้าตาเผินๆแล้วเนี่ยนะครับดูว่าเจ้าดาเจเนี่ยนะครับน่าจะเป็นมังกรนะที่เป็นเหมือนกับม้ากระดูกนั่นเองนะครับเพราะว่าดูจากลักษณะท่าทางต่างๆ แล้วที่มีการสเก็ตภาพออกมาเนี่ยนะครับมันดูเหมือนกับเอ่อเป็นท่าทางของม้าเลยนะครับดังนั้นผมก็เลยขอเดาว่าเจ้าดาเจเนี่ยนะครับน่าจะเป็นมังกรม้ากระดูกนั่นเองนะครับซึ่งเอฟเฟกต์ของเจ้าดาเจเนี่ยนะครับถือว่าเป็นมังกรที่มีเอฟเฟกต์เนี่ยนะครับค่อนข้างสวยงามเลยนะเพราะว่าดูจากรูปภาพแล้วเนี่ยนะครับน่าจะมีเอฟเฟกต์ที่ปลายเท้าทั้งสี่นะครับแล้วก็ตรงบริเวณคอแล้วก็ปลายหางด้วยนั่นเองนะครับก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะว่าโมเดลตัวจริงของเจ้าดาเจเนี่ยนะครับจะออกมาในรูปแบบไหนนะเพราะว่าตอนนี้ที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาได้เปิดเผยออกมาเนี่ยนะครับมันดูเหมือนกับเป็นเอ่อภาพสเก็ตเท่านั้นนะครับยังไม่ได้มีการขึ้นโมเดลจริงเหมือนกับเจ้า DRATHEROS นั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นหากว่าถ้าหากว่ามีทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาประกาศนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับรวมไปถึงเอ่อโมเดลจริงของเจ้าดาเจออกมาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะรีบมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะเร็วๆนี้แหละนะครับที่จะมีการปั้นโมเดลของเจ้าดาเจขึ้นมาแบบจริงๆจังๆนั่นเองนะครับในตอนนี้ก็ดูภาพกันไปก่อนนะครับดูแค่ภาพเนี่ยนะครับก็อยากได้จนทนไม่ไหวแล้วจริงๆนะโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของมังกรใหม่ทั้งสองตัวนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาในกิจกรรม Halloween Event นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าในปีนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับแล้วก็น่าเก็บสะสมมากๆเลยสำหรับมังกรทั้งสองตัวนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับในคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยจะมีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมมาแจ้งให้พวกเราเนี่ยนะครับได้รับทราบกันต่อไปหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็ยังไม่ได้กดกระดิ่งช่องผมเนี่ยนะครับอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองแล้วก็ฝากร้านไปท้ายคลิปนิดนึงใครที่อยากได้มังกรนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นมังกรอีเวนต์ต่างๆรวมไปถึง มังกรในซีซั่นต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปสั่งซื้อได้ที่ร้านของผมเลยนั่นเองนะครับลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้แล้วกันสำหรับในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆหากเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ